I'm a ghost. Now you see me, now you don't. I'm a ghost.
ก็เปิดคลิปมาผมก็โดนเปิดเลยนะครับ ก็ผมจะตีเขาตายเลยนะ ก็ ชูได้ปะเนี่ย ก็วันนี้จะมาแจกรหัสนะครับผม ผมก็จะก่อนจะแจกรหัสก็ขอค่าก่อนละกัน skill มันน้อยนะ ขอโทษด้วยนะกันนะครับผมก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เปลี่ยนเป็น โมจิ อืม โมจิตายนะครับ เรียบร้อย ก็คลิปนี้ก็ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox ใน map Blox Fruits กันอีกตามเคยนะครับผม วันนี้ก็ผมจะมาแจกรหัสตามสัญญานะ หนึ่งพันห้าร้อย Subscribe ผมจะแจกเป็นโมจินะครับ แต่มันไม่ได้ตื่นนะ เออ โมจินะครับผมเป็น อ่า เป็นผลโมจินะ ยังไม่ตื่นนะครับผมก็ คงไม่เป็นไรหรอกเนาะ มันก็เป็นโมจิอะนะ เออ ก็เวลตันนะครับผมก็ สูงสุดแล้ว แล้วก็ของก็มีตามนี้นะครับ ของไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีผ้าคลุมคาตากุริ มีผลสั่นนิดหน่อย มีลูกกวาด ห้าพัน นะ สำหรับคนที่ ทำอีเวนต์ปีใหม่ เอ้ย เอ้ย คริสต์มาสอะ ลูกกวาด ห้าพัน เอาไปสามารถสุ่มอะไรได้นะครับผม ก็ เออ มีคนทักนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม ขอตอบเขาก่อนนะครับผม ดีครับ ดีครับไอ้หนุ่ม ดีครับไอ้หนุ่ม ทำคลิปแป๊บนะครับไอ้หนุ่ม เดี๋ยวพี่ทำคลิปแป๊บนะครับไอ้หนุ่ม โอเคครับผม เดี๋ยวผมขอจะไปตีคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ ตีคลิปสักตัวหนึ่งแล้วกันนะ เออ ก็คลิปนี้ถ้าใครอยากได้รหัสนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เม้นไว้ใต้ล่างคลิป เม้นไว้ไว้ใต้ล่างคลิปว่าอยากได้เพราะอะไร เดี๋ยวผมจะเอาซื้อไปสุ่มในวงล้อกันอีกตามเคยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับ ก็เรียบร้อยนะฮะ จะกลับมาคุยกับบ่าวนี้ก่อนดีกว่าไหม เออ พี่ชื่ออะไรครับ เอ้าสวัสดีครับ พี่ชื่อ พี่ชื่อปาล์มนะครับผม ใคร ถ้าใครอยากถามชื่อผมนะ ผมชื่อปาล์มนะครับ เออ พี่ชื่อปาล์มครับผม ก็เป็นเผ่ามนุษย์ วี สาม นะ เออ มีเผ่ามนุษย์ด้วยนะ แล้วก็เป็นอาคิ อาคินะ อาคิเกราะเป็นอาคิสีลุงนะ แล้วก็มีอาคิแลอยู่เป็นอาคิสีแดงแลนะครับ อีกหนึ่งสีนะครับผมก็ ก็ให้ดูของอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวก่อนจะนี่เราก็จะไปโลกหนึ่งกันก่อนนะ จะไปสุ่มผล แจกผู้เล่นใหม่ก่อนดีกว่า ก็เดี๋ยวไปเจอโลกหนึ่งกันเลยดีกว่า ก็เรามาอยู่กันที่โลกหนึ่งกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะไป สุ่มผลกันที่เกาะลิงกันก่อนดีกว่านะครับผม ก็เดี๋ยวจะซื้อเรือลำละ ร้อยห้าสิบไปกันนะฮะ ก็จะเดินทางไปจนถึง เออ ไปซื้อไปไปสุ่มผลนะ เออ ไปสุ่มผลกันดีกว่านะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เพื่อเพื่อจะไปถึง สองพัน subscribe นะครับ ผมก็ขอบคุณสำหรับ หนึ่งพันห้าร้อย subscribe ด้วยนะ ก็ผมมาแจก อ่าโมจิแล้วนะ เออ เป็นรหัสโมจิแล้วนะครับผม ก็ใครอยากได้ก็เมนชื่อไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปสุ่มในวงล้อกันนะครับ ก็คนน่าจะเมนเยอะนะ ก็จะเอาไปสุ่มในวงล้อนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ ก็ <coughs> เดี๋ยวแป๊บนึงรถมา เดี๋ยวก่อนอื่นก็ไปหาบอสดีกว่า โอเคนะครับ ไม่มีแชงนะฮะ เราจะไปตีมังกี้กันดีกว่า ไปตีลิงกันเลย ไปตีลิงแป๊บนึงนะครับผม เออ ใครสนใจเว็บอันนั้นเปล่า เว็บสุ่มรหัสอ่ะ เออ ที่พี่ ที่พี่ใช้มาสุ่มอ่ะ ใคร ใครสนใจบอกได้นะ เดี๋ยวผมหามาให้แล้วกัน เฮ้ย คนเมื่อกี้ คนเมื่อกี้เวลเท่าไหร่วะ <coughs> เวลเยอะหรือเปล่า ลอง ลองฆ่าดูหน่อยดิ เออ เยอะหรือเปล่า ขอเทสหน่อย โอเค ต่ำเกินไป ก็ไปดีกว่า ไปสุ่มผลกันดีกว่านะครับ เป็นเรือนได้ยังไงอันนี้ผมเนี่ย อะไรวะเนี่ย ข้างบ้านผมอะไรวะเนี่ย เปิดเพลงเสียงดังเชียว ก็จะลองสุ่มก็ดูนะครับ แล้วผมสุ่มไปแล้วไม่รู้อะรหัสนี้ ไม่แน่ใจนะผมเล่นหลายรหัสนะ อ่ะ เรียบร้อยครับผม ผมสุ่มรหัสนี้ไปแล้วนะ สุ่มผลรหัสนี้ไปแล้วนะครับผม ก็ช่างมันละกันนะ ก็ใครอยากได้ก็เม้นไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาไปสุ่มในวงล้อนะครับ จะมาประกาศประกาศผลเป็นวันพรุ่งนี้ มะรืนนี้แล้วกันนะ วันที่สามนะครับผมก็จะประกาศวันที่สามนะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปตีบอส อ่า เยติดีกว่านะ เดี๋ยวตีตีบอสเยติ เสร็จแล้วก็ <coughs> จะเคลียร์ แล้วก็ไปพูดกติกาอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็กติกา กติกาในการที่จะได้รับรหัสนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปถึงตอนที่ผมถึง ถึงเกาะน้ำแข็งเลยดีกว่านะครับ อ่ะ แล้วเราก็มาถึงเกาะน้ำแข็งเป็นที่เรียบร้อยนะ เราจะไปดูบอสเยติกันดีกว่า มีบอสหรือเปล่า <coughs> รับภารกิจก่อนเลยไม่ได้ดูบอสด้วยประเด็นอะยืนยันไปเลยครับ ทั้งรถทั้งเพลง โอ้โห บอสเยติก็ไม่มีด้วย ก็ปิดทิ้งแล้วกันนะครับ ขอค่าคลิปเล่นแล้วกันนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมถึง สองพัน subscribe นะ สำหรับคนที่อยากได้โมจิอีกนะครับผมก็จะแจกอีกทีคือ สองพัน subscribe นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม เออ ผมมีรหัสในสต็อกเยอะมากนะครับ เพื่อเอามาทำคลิปแจกนะ ก็ผมจะมาแจกเป็นเวลตันสลับกับเวล เวลเวลพันห้าแล้วกันนะ แบบเวลพันห้าสักสามสามสามรหัสแล้วมาเวลตันแล้วก็เวลพันห้าแล้วก็เวลตันประมาณนี้นะครับผมก็ คงจะประมาณนี้แหละ ก็คลิปนี้ถ้าใครอยากได้รหัสก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เม้นไว้ใต้ล่างคลิป เม้นชื่อไว้ใต้ล่างคลิป แล้วก็รอผมสุ่มวันที่สามนะครับผมก็จะมีลุ้นในการสุ่มรหัสนะครับ คลิปนี้ผมลากันไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย